เป็นบ้าเลย
ฮะ
นกเหรอ
มากินนกนั่นกันเถอะ
หาให้จับยังไงอ่ะ
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
หืม
มัดจรวด ยางยืด
อย่างนี้นี่เอง หืม
ช่วยด้ว
อุ้ยงี่เง่าเอ้ยทำบ้าอะไรของนายเนี่ยฮะ
ย
อ่าเสียงอะไร อ่าอ่าเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนเรือลำนั้นน่ะหยุดก่อน
อ่ะไอ้พวกเรือล่มเหรอยิ่งรีบอยู่ด้วยหยุดเรือไม่ได้หรอกปีนขึ้นมาเร็ว
อะไร
เฮ้ยอุตส่าห์ขึ้นมาได้อีกนะ
จะฆ่ากันไง นี่หยุดเรือเดี๋ยวนี้นะเราเป็นพวกเดียวกับท่านบากี้โจรสลัดตัวตลกนะเอาเรือลำนี้มาให้เราซะแต่โดยดี
อ๋อ
เราไม่ทราบนะครับว่าคุณคือนักล่าโจรสลัดโซโลผู้มีชื่อเสียงขอโทษด้วยนะครับ